สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับตะวันต้นกายแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาทำเกี่ยวกับ การเมือง หรือ เป็นการยุทธการก็ผม หรือเรียกชื่อนึงว่ายุทธศาสตร์ก็ได้นะครับ ก็ผมจะมาเพิ่มพวกอย่างตัวละครตัวนี้ ที่ผมจะเลือกก็คือ ผู้หญิง คนนี้ เดี๋ยวมาแนะนำชื่อนะครับ ว่าผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไร เอาไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยว เพิ่มผู้หญิงอีกคนนึง โอเค ใช้ได้เก่ง ผู้หญิงคนนี้ โอเค เราจะมาแนะนำผู้หญิงสองคนนี้ก่อน ว่ามีบทบาทอะไรบ้าง มีหน้าที่อย่างไร แล้วก็ เรื่องราวมาเป็นไง มาจากที่ไหน อยู่คนละทวีปนะครับ ตัวละครผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าอามี่ คนนี้มีชื่อว่าซาชา ต่อไปก็ผมก็จะไปหา ผู้ชายครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำชื่อผู้ชายนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับ รอก่อนนะครับ โอเค ถึงแล้ว คนคนนี้มีชื่อว่ากรีน ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่ากรีน ส่วนอีกคน เดี๋ยวผมหาอยู่นะครับ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเรด ส่วนคนนี้ก็มีชื่อว่าเจนนี่ ส่วนคนต่อไปก็เป็นผู้ชายที่ชื่อว่าแบล็ก กลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มปฏิวัติ หรือเป็นวีรบุรุษของประเทศเลย 6 คนนี้ จะเดินทาง ต่อสู้ อย่างสุดชีวิต แบบเท่าที่ทำได้ เมื่อพวกเขาเดินมาถึงแล้ว พวกเขา เตรียมพร้อม กันหมดแล้ว ทุกคนพร้อมจะลงไม้ลงมือยัง
ฉันพร้อมอยู่เสมอแหละ ใช่ใช่
ฉันว่าไปหาอะไรกินก่อนไหม
จะบ้าเหรอ นี่มันเป็นการผลิตการที่สำคัญเลยนะ
ตอนนี้พวกเขากำลังวางแผนการผลิตการอยู่ และพวกเขากำลังค้นหาศัตรูอยู่ ไม่ถึง10 นาที ทันทีที่พวกเขาเห็นศัตรู พวกเขาจะกำจัดทันที และไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว ศัตรูพวกนั้นเป็นแก๊งมาเฟีย หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ายากุซ่าก็ได้ครับ หลังจากที่พวกเขากำจัดศัตรู2ตัวเสร็จ มีคนเสียชีวิต2ราย
เพื่อนสองคนของพวกเราอะตายไปแล้ว เราต้องแก้แค้น ใช่ใช่ขืนให้พวกมันอาละวาดตามใจชอบในเมืองเนี่ย ฉันไม่ยอมแน่ๆ
ตอนนี้พวกเขากำลังเดินทางไปอีกที่หนึ่ง ซึ่งเป็นทางตะวันออกของหมู่เกาะ เกาะนี้มีเต็มไปด้วยประเทศร่ำรวย และศัตรูก็โหดเหี้ยม ทุกคนระวังมันมีบาซูก้าลบลบลบโอ
โอ้
ตัวใครตัวมันนะ แยกกันไปเลย โอเค
ตายด้วยน้ำมือลูกซองซะ <laughs> เป็นยังไงล่ะ ไอ้พวกไม่เข็ด ใครอยากจะลองของอีกไหมยะ มาเลย ฉันว่าศัตรูมันน่าจะอยู่อีกที่หนึ่ง นั่นไง ฉันเจอมันละ ไหนล่ะ ก็นี่ไงล่ะ
จะรออะไรล่ะพวกเธอ ก็ยิงสิ
เดี๋ยวฉันไปยิงหน้า
เดี๋ยวฉันไปยิงนะ
พวกเขากำลังตามหาศัตรูที่หลบซ่อนไว้อยู่ แต่ตอนนี้พวกเขากำลังคุยและพักผ่อน รุ่งเช้าต่อมา พวกเขาก็มีอาการบาดเจ็บ พวกเขากำลังเปลี่ยนแผนอยู่ทุกคน ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แต่ฉันไม่รู้ว่ามันมาจากไหน เมื่อมีคนไม่ทราบสาเหตุว่าเสียงนั้นมาจากไหน พวกเขากำลังตามหาเสียงที่ปรากฏขึ้น แต่ก็หาไม่เจอ เนื่องจากว่าพวกเขาอยู่ในเมือง ซึ่งในเมืองจะเป็นแหล่งชุมชนที่ผู้คนอาศัยอยู่ และก็ ต่อสู้กับ ก่อการร้ายที่อยู่ในแหล่งชุมชน มีหลายร้อยคน ที่เป็นพวกประเภทนั้น ทุกคนลุยเลย
โอ้โห
โอ้ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และอีกอย่างอย่าลืมอย่างหนึ่งครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาบอกมาถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอนต่อไปนะครับ